สวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ พบกับรายการใหญ่ครับ วันนี้รายการใหญ่ที่ บุรีรัมย์ครับ ตอนนี้ก็กำลังสอบน้ำหนักยังไม่เอาจริงกันอยู่ เดี๋ยวจริงๆก็
ไอ้ นี่เอามาเอาเอกสารตรงนี้
เดี๋ยวผม
ไอ้ธนาคาร
ขอแชร์ก่อนขอแชร์ก่อน
นี่ไม่ไอ้
เอาบัตรพร้อมกัน
เอกสารเอาเอกสารนี้เอาเอกสารไปก่อน
ขอบัตรขอเอกสารเลย
แชร์ก่อนแชร์ก่อน
นี่ของ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ผมแชร์ก่อน แชร์ก่อนแชร์ก่อน ก็เพชรดำครับเพชรดำก็มาตรวจ ร่างกายครับเช็คประวัติ ตอนนี้ยังไม่ชั่งจริงครับ วันนี้นี่มีสองช่วง อ่ะเข้ามาแล้ว เสียงไม่ยินยังไงไม่ได้ยินยังไงก็ฝากกันด้วยทักทายไม่ได้กดไลค์กดแชร์ครับ บุรีรัมย์เนี่ยอากาศหนาวๆนิดหน่อย สัปดาห์สุดท้ายละ อยู่ที่นี่กัน9 สัปดาห์เต็ม ศึกนัดสุดท้ายนี่ก็เป็นรายการใหญ่รายการใหญ่ เมื่อคืนนี้ก็มีงาน พูดคุยกันก่อนชก เปิดตัวอ่ะนี่ครับอีกหนึ่งคู่เอกประจำวันนี้ครับ รุ่นพี่อย่างแสงมณี วันนี้เจอมวยรุ่นน้องฟอร์มสดอย่างกับตะเภาแก้ว เดี๋ยวให้น้องทำน้ำหนักก่อนเดี๋ยวยังไงก็มาพูดคุยกัน มาพูดคุยกันมาพูดคุยกัน
ขอบคุณครับ รบกวนผมด้วยนะ
ยังไม่ไรเดี๋ยวขึ้นให้ เป็นอีกหนึ่งรายการใหญ่ครับประจำปีเลยถือว่า เหมือนส่งท้ายปีเลย ส่วนช่วงเดือนธันวาจะมีรายการใหญ่ที่ไหนนี่เดี๋ยวรอกันอีกทีหนึ่ง อ่ะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องอมรินทร์ครับวันนี้อมรินทร์34 5 โมงเย็นครับรายการแรกรายการที่2นี่2 ทุ่มครึ่งรายการของศึกสอสมหมายบวกสธนพลบวก KTM ยิม ถ่ายทางช่องทีสปอร์ตแล้วก็เพจ GSV อ่ะ เมื่อวานนี้พี่ป๋องแจ้งมาแล้วทีสปอร์ต7มีถ่ายช่วงที่2ก็ฝากด้วยฝากด้วยคู่เอกนี่ธีรเดชเจอกับ8 แสนเล็กมาแล้วตับหวานมาแล้วใครที่รออยู่ก็ ฝากด้วยช่วงที่2นี่ก็ถือว่าจัดไว้น่าดูกับกลุ่มพลังใหม่อ่ะ ส่วนช่วงแรกนี่ก็เต็มพิกัดครับช่อฟ้าคมปะตัก แบทแมนเหนือธรณีนี่ จำศึกต่างศึกต่างสายเจอเพชรดำไก่ย่าง5ดาวยิมหรือว่าเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่แล้วก็ ตะเภาแก้ว แสงมณีสอมไทยนี่เจอกับตะเภาแก้วสิงห์มาวินแล้วก็ อีกหนึ่งคู่เอกชิงแชมป์140 ปอนด์เวทีมวยราชดำเนิน กุหลาบดำครับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยครับเจอกับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะแล้วก็ อีกหนึ่งคู่ครับภาคที่7บางสันครับเสกสรรอขวัญเมืองครับเจอกับธนัญชัยแฟร์แท็กครับนี่ครับคู่เปิดหัววันนี้ครับช่อฟ้าครับช่อฟ้าทอแสงจันน้อยครับวันนี้นี่เจอมวย ที่บอกว่ามีลูกก้านคอเป็นทีเด็ดอย่างคมประตักไฟเตอร์มวยไทยอ่ะ ก็ต้องดูครับคู่แรกวันนี้นี่ถือว่าบู๊ดุดันครับเจอกับมวยหลักเหลี่ยมฝีมือแล้วก็มีลูกเตะก้านคอนี่แหละเป็นลูกทีเด็ดก็ต้องดูว่าคู่นี้นี่จะจบลงยังไงในคู่แรกนี่ สไตล์การชกนี่ค่อนข้างจะต่างกันอยู่ อ่ะเข้าแล้วกด ขอบคุณครับขอบคุณที่ทักทายมาครับคุณ007ก็เริ่มแล้วเริ่มชั่งกันแล้ว มีการสอบน้ำหนักยังไม่ได้ชั่งจริงครับเป็นการสอบน้ำหนักครับ ใครที่ยังไม่ผ่านนี่ก็ไปวิ่งกัน บางสันก็มาแล้วทำศึกภาคที่7กับธนัญชัยแฟร์เทค ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ต่อยกัน ได้สนุกทุกครั้งที่พบกัน3 ครั้งหลังสุดนี้ต้องบอกว่าสถิติบางสันดีกว่า
ชื่อไว้ด้านหน้าค่ะ
ผม ต้องบอกว่า3 ครั้งหลังสุดนี้บางสันมีสถิติค่อนข้างจะ ดีกว่า
ช่างจริง
6:45 ช่างจริงครับ
645 นะคะ
6:45 ช่างจริงตอนนี้ก็หลายๆคนนี่ก็น้ำหนักเกินไม่เยอะครับ เกินไม่เยอะบางคนนี่ก็มาพอดีพอดีหรือว่าปล่อยเกินมาสัก 3-4 ขีด อ่ะมา150ท่านแชร์หน่อยแชร์หน่อยเอาให้ถึง200หน่อยเช้านี้
ให้เราหนัก
หนาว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 
อันนี้คือรอบหลังใช่ไหมคะ
อมรินทร์34ครับวันนี้ช่วงแรก ศึกมวยไทยมรดกคนไทยเสนอราชดำเนินซุปเปอร์ไฟท์ อ่ะจะ200แล้วแชร์หน่อย เดี๋ยว200จะพาดูเนื้อตัว นี่ครับโจ๊กเกอร์ครับเพชรดำเมื่อคืนนี้ก็มาในมาดของโจ๊กเกอร์เจอกับแบทแมนครับเป็นตัวละครจาก DC ครับตัวละคร คือเป็นคู่ปรับตลอดกาลครับวันนี้ต้องมาเปิดศึกต่างศึกต่างสายครับ เพชรดำนี่ก็ มาในศึกในสายของเพชรยินดีแล้วก็ เหนือธรณีนี่มาในศึกในสายของเกียรติเพชรก็ถือว่าเมื่อคืนนี้เอาธงประจำศึกกันมาเลย
แต่มันก็ข้างล่างเลย
นี่เจ้าแนชยอดเหล็กเพชรนี่ก็มาแล้วลงมาแล้ว
มันก็ข้างล่างมันก็
สอบ ตอนนี้ไปสอบน้ำหนักชั่งจริง6:45สอบหนักตรงนี้ครับ ชั่งจริงนี่6:45ยอดเหล็กเพชรในเมื่อวานนี่ก็นิดหน่อยเกินนิดหน่อยเมื่อวานเกินอยู่4เกินอยู่ 0.4อ่ะมาดูคู่นี้ดีกว่า ภาคที่7เจอกันกี่ครั้งมันทุกครั้ง คู่นี้คือต่อยกัน
พี่ได้ขออนุญาต
จนรู้กี่ละ
ครับผม
ชกกันกี่ครั้งมันทุกครั้งครับ บังสันกับบังหง
โอเคครับขอบคุณมากบังขอบคุณครับครับผม
เดี๋ยวรอให้เขาชั่งจริงก่อนเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์กัน บังสันปะทะบังหง เป็นครั้งที่7ครั้งที่7นะบังสันเจอบังหงนะเดี๋ยวเจอบังเอได้
ธรณียังไม่ลงมาเนี่ย
มีคู่อื่นเพิ่มอีกไหมครับจาก5คู่นี้มีของกลุ่มพลังใหม่อีก5ว่า6พี่เล็ก
ห้า
5คู่เหมือนกัน
ก็คือหลักสี่
แล้วก็มี
คู่หนึ่งเป็นไอ้นั่น
มวยหลังคู่เอกใช่ไหม
ใช่
5คู่นี้คือเป็นหลักเลยครับ5คู่นี้นี่หลักเลยนี่มาแล้ว800,000เล็ก
สมุดกับบัตรประชาชนทำเอกสาร
หนาววันนี้หนาว อ่ะเอาแล้วฝากแล้วก็แชร์ครับเอาให้ถึง200ท่านหน่อยจะ200แล้ว เดี๋ยวถ้า200ท่านเนี่ยผมจะถามทีเด็ดพี่เล็กให้
ปีนี้เด็กแก้วเดียว
ถามที่เด็ดกูเลย
มาอยู่เดี๋ยวผมนี่ กีกาแบบปีเต้เสียไม่นั่นอยู่
เออลืมเลย
แต่แบบอยู่ในปาล์มลวงดิ
แม่ที่
เดี๋ยวดูไปบิง
บัตรอัดช่วงไหนพวกปี
โยนอะไรกันเล็กโยนโยนลงอันโยน กับ
เล่นมาขึ้นเลยวะ
ไอ้ตื้อเกินปอน
แล้วมาวะ
บายบายปอนตัวใหญ่
มาเถอะเลย
ก็บายวิ่งก็บายวิ่งออกไปข้างนอกเลย
มาขึ้นแล้วนะ
มัน เอาบางก็อยู่นี่บางมัดบายวิ่ง นี่บางก็อยู่นี่
ไปแล้วเราละ
ไม่ใช่
อ่ะ
นี่เนี่ยอะไรวะ อีกคนเนี่ยไอ้ที่เล่นประตูอะไร
เมื่อมาคอมเมนต์เขาบอก
พี่นนท์เอารูปมาจากไหนเป็นแซวผมในกลุ่ม
หายไปแล้วเมื่อมาคอมเมนต์เขาบอกจ็อกเกอร์ไม่เป็นไรหรอกแต่แบทแมนนี่น่าจะร้อนน่าดู พี่อภิชาติบอกเจอบางเอยาวยกไหน อ๋อผมยกเดียวก็ไปแล้ว800,000เล็กครับ
ที่
นี่ครับมาแล้วครับตับหวานของแฟนคลับหลายๆคน
800,000น้ำเงินไม่800,000น้ำเงิน ที่เอาเกงแต่งเกง
ช่อง24ช่อง24ที่รังสิตก็มีปกติ
129
ช่อง24ที่รังสิตก็มีปกติ
122.9
ของทีมงานที่ยินดีก็จัดปกติครับ ก็มวยมันวันศุกร์ก็มีปกติ เดี๋ยว ถามจันมาก่อน มวยมันวันศุกร์ใครเป็นคู่เอกครับวันนี้
หลังขาว
หลังขาวเจอกับ
ก้าวหน้า
หลังขาวก้าวหน้ามีปกติครับเวลาเดิมปกติเลย แต่ที่นี่นี่เริ่ม5 โมงอมรินทร์นี่เริ่ม5 โมง True for You ก็ปกติเวลาเดิมเลย คู่เอกนี่ รังขาวเจอก้าวหน้าก็ถือว่าศึกใหญ่เหมือนกันรายการใหญ่เหมือนกันที่รังสิตทางทีมงานของเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีจัดไว้ก็ฝากไว้เหมือนเดิมรายการเดิมเดี๋ยวทีเด็ดก็มีในรายการเหมือนเดิม ก็ถือว่ารายการมวยเพิ่มขึ้นก็เป็นผลดีต่อนักมวย มวยมันศุกร์ชกเหมือนเดิมครับรังขาวก้าวหน้าคู่เอกแต่คู่อื่นๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตามมาให้ มาแล้วมาแล้ว
พี่เลี้ยงก่อนได้ปะ
พี่ตั้ม แต่นี่ฟัง
นี่ครับมาแล้วครับ800,000เล็กแฟนคลับนี่ถามหาเลยก็ถือว่ากลับมาในรอบ โอ้หยุดไปนานเลย
ที่ว่าที่
ไฟสุดท้ายนี่เดี๋ยวค่อยถามเนาะค่อยถาม
เดี๋ยวผมถ่ายรูปว่า
ตะบะแก้วหน่อยครับตะบะแก้วเดี๋ยวไปวิ่งอยู่ยังไม่ได้ชั่งจริงยังไม่ได้ชั่งจริง ยังไม่ได้ชั่งจริง
โอเค
นี่ครับมาแล้วฮะ
พี่ขยับเข้า
800,000เล็กครับ800,000เล็ก
โอเคตั้งใจพี่หน่อย หนึ่งสองสาม
นี่ครับ ยังไม่ได้ชั่งจริงครับเป็นการถ่ายรูปเฉยๆ
หลับตา
1 2 3
800,000เล็กวันนี้จะกินตับหรือว่าโดนเด็กกินตับ <laughs> ตะบะแก้วกุหลาบดำต่อยกันได้ไหมครับ คือด้วยน้ำหนักมันก็ต่อยกันได้นะครับแต่วันนี้นี่แยกคู่ไปก่อนแยกคู่ไปก่อน
โอเคตบมาน้องชายครับ
800,000ไฟล่าสุดเราต่อยเมื่อไหร่
ต่อย ดากี้ครับ
ต่อยลากี้ต่อยไว้ที่สุราษฎร์โอ้ถือว่าหยุดมาก็11 เดือน วันนั้นเราต่อยไว้ตอนประมาณปลายเดือนประมาณปลายปีแหละอ่ะเดี๋ยวไปทำน้ำหนักเดี๋ยวค่อยพูดคุยอีกรอบนึงนี่ครับไฟล่าสุดของ800,000นี่ต่อยไว้ดากี้วันนั้นก็รายการมวยต่างจังหวัดอ่ะก็ถือว่าหยุดนานเหมือนกันแต่ก็ถือว่าช่วงโควิดแต่ครับธรรมดาหยุดธรรมดา แต่พอแก้วกุหลาบดำต่อยกันได้ไหมครับก็เหมือนผู้ต๋องบอกว่าต่อยกันได้ครับน้ำหนักต่อยกันได้น้ำหนักไม่มีปัญหาครับแต่ตอนนี้กุหลาบดำนี่ก็ต้องชิง140กับ ทางด้านของยอดเหล็กเพชรก่อนแต่พอแก้วนี่ถ้าผ่านแสงมณีได้นี่ก็ตัวชกก็ มีเพียบมีเยอะ ก็ถือว่าเป็นการบทพิสูจน์นะบทพิสูจน์ของตะเภาแก้ว อ่ะ นี่แฟนคลับแสงมณีนี่แสงมณีก็มาแล้ว อ่ะช่วยแชร์หน่อยเนี่ยเอาให้ถึง200ก่อนตอนนี้เกือบ200คนแล้ว เช้าเช้าอากาศหนาวๆ แชร์กันไปแชร์กันไป สวัสดีคุณอภิชาติ800,000เล็กจะโดนเทียเด็กกินตับเดี๋ยวรอดู ชอบฟ้ากันหน่อย ชอบฟ้าอ่ะ ยังไงบ้างครับน้ำหนัก สอบไปแล้ว เกินเท่าไหร่
พอดี
พอดีเลยโอ้สบายสบายเลยนี่ช่อฟ้าก็ถือว่าเป็นคู่เปิดหัวเลยวันนี้ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยครับ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นนัดเปิดหัวเจอกับคมประตักเดี๋ยวรอ คมประตักมายืนคู่กันแล้วพูดคุยกัน ช่อฟ้าน้ำหนักมาพอดีครับ พิกัด132สบายสบาย
ที่ผู้หญิง หน้าตรงนั้นอ่ะ นะ ไม่ร้อนนะ
หนาวหนาวอากาศหนาวหนาวครับ นี่คนนี้ดีกว่า จารย์เล็กสายมวยเจอได้ทุกคน เจอทุกคู่เหมือนกันคนเนี้ย
เจอทุกคู่ไหม
รายการแรกเนี่ยน้ำหนักน้อยสุดคือ132คือถือว่าเป็นมวยใหญ่ไปเลยเป็นมวยระดับเงินแสนหมดเลย แม้ใครเรื่องอะไรไปเลย
ไม่รู้
ช่วงแรกนี่ประเภท100 ปอนด์112 115นี่ไม่มีขึ้นมา132มาป้องมาคู่ใหญ่เลย ช่อฟ้าน้ำหนักมาพอดีครับช่อฟ้า คมประตักในเดี๋ยวถามดู รอ132พอดีเลยพอดีพิกัดเลย ช่อฟ้า แสงมณีตะเภาแก้วแสงมณีตะเภาแก้ว ก็มาทั้งคู่แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ฝากไลค์กดแชร์ ตะเภาแก้วเจอกุหลาบดำได้ไหมเจอได้ครับน้ำหนักเจอได้แต่ตอนนี้นี่ฝ่ายจัดเขาประกบกุหลาบดำนี่เจอทางด้านเจ้าเหล็กเพชรก่อนตะเภาแก้วก็เจอทางด้านแสงมณีเจอได้ครับน้ำหนัก140 141 138 139ดิคือ นักมวยใน ที่เจอเหมือนเนี่ยเหมือนเมื่อวันนั้นเฟอร์รารี่1 ล้านเล็กเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เจอกันได้หมด
จับคู่ถ่ายเล็กเนี่ยไม่จับถ่ายรูปคู่เนี่ย
ขอที่เด็ดหน่อยครับโอ้โหยังไม่ได้เริ่มชั่งเลย ทีเด็ดเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับต้องรอน้ำหนักแป๊บนึงเมื่อวานในใครตามผมช่วงแรกนี่ถือว่าบวกอยู่ช่วงหลังนี่ก็ เจ็บนิดหน่อย อาจจะเสียค่าน้ำไป ผมไปผิดตัวเด็ดเลยช่วงหลังนี่นอนไม่หลับเลยเมื่อคืน ส่วนช่วงแรกนี่โอเคเลย สบายเลย คู่เอกนี่ผมสวนเสาโทคนเดียวเลยเมื่อคืน หักทุกปากกาเซียนเลย ช่อฟ้าชกในถิ่นต้องจัด วันนี้นี่มีช่อฟ้ามีธนัญชัยธนัญชัยนี่ก็ นักชกจากบุรีรัมย์ส่วนพวกกุหลาบดำนี่เป็นสุรินทร์ ตะเภาแก้วนี่มาไกลเลย มาจากแดนใต้เลยตะเภาแก้วนี่คมปะตักตะเภาแก้วนี่ยกมาจากแดนใต้เลย ก็ถือว่ามาเยือนเป็นผู้มาเยือนส่วนแสงมณีนี่ก็บ้านใกล้เดินเคียงครับนักชกจากขอนแก่น นักชกจากขอนแก่นแสงมณีนี่ก็ มันจากคีรี นักชกจากมันจากคีรีก็ถือว่า นักชกจากถิ่นอีสานอีกหนึ่งคน
ตัวเลยมา
ส่วนบางสันนี่อีกหนึ่งคนครับนำทัพเลยบางสันนี่รุ่นพี่จากแดนใต้หนึ่งคนเลย วันนี้มาเจอเจ้าถิ่น มาเยือนเจ้าถิ่น ยอดเหล็กเพชรนี่มาจากร้อยเอ็ด ไต้หวันติดตามครับขอบคุณครับขอบคุณครับมาจากไต้หวันก็มีครับ เวลาเท่าไหร่แล้วไต้หวันช้ากว่าเราเร็วกว่าเรากี่ชั่วโมง แนะนำกันไม่ได้หรือว่าจะเร็วกว่าช้ากว่า อันนี้คู่ไหนพี่เล็กพี่เล็กคู่ไหน ของศึกสอสมหมาย ของกลุ่มพลังใหม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณสุพจน์
พี่นักมวยครึ่งแรกเจอกันบ่าย 3นะคะนักมวยครึ่งหลังไม่เกิน6 โมงเย็นนะคะ เพราะว่าคนจะเยอะมากนะคะ
ก็เป็นในกลุ่มของกลุ่มพลังใหม่เป็นศึกสอสมหมายก็คู่เมื่อกี้ เดี๋ยวเขามีถ่ายรูปครับมีถ่ายรูป
กุหลาบดำยังไม่ลงมา
กุหลาบดำกำลังครับกำลังลงมา
นักมวยรอบแรกนะครับรับบัตรบ่าย 3นะครับหน้างานนะครับทุกคนนะครับ นักมวยที่ชกรอบแรก รับบัตรเข้างานนะครับบ่าย 3นะครับ แล้วรอบหลัง
รอบหลังไม่เกิน6 โมง
รอบหลังไม่เกิน6 โมงเย็นนะครับนักมวย ใช่
เพราะว่าคนจะเยอะมาก
ไปรับหน้างานรับกับพี่เนี่ยรับกับพี่คนนี้
ธนัญชัยมาแล้ว เจ้าถิ่นอีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งคน นักชกจากบุรีรัมย์
ครับ
ก็เมื่อวานนี้เห็นใส่เสื้อบุรีรัมย์เลยในเพจ เราอยู่อำเภออะไร
ครับผมอยู่อำเภอสตึกครับ
อำเภอสตึก ก็จากอำเภอสตึกก็ประมาณ40 โล จากนี่ไปก็ไม่ไกลไม่ใกล้ไม่ไกล เป็นอำเภอที่อยู่กับมีสนามบินอำเภอสตึกนี่มีสนามบินอยู่ที่อำเภอสตึก
เด็กมาจากหลัง
<laughs>
ที่เนี่ย ไม่รู้ผมนอนอยู่ที่ไม่รู้เรื่อง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกครับที่ต่อยในบ้านวันนี้
เดี๋ยวจับคู่ให้เสร็จก่อน
เร็วกว่า1 ชั่วโมงครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามมาจากไต้หวันครับก็ตอนนี้ที่ไต้หวันก็น่าจะ7 โมงกว่าแล้ว7 โมงกว่าแล้วที่ไทยตอนนี้6:40 กุหลาบดำยอดเหล็กเพชรพี่ชอบใคร เดี๋ยวทีเด็ดนี่มีแน่ คู่นี้นี่ก่อนชกนี่มีประเด็นกันหลายๆเรื่องกุหลาบดำนี่ก็บอกว่า ลูกเตะขาของยอดเหล็กเพชรนี่ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก เดี๋ยวจะโดนจะมีหมัดเนี่ยแหละซ้ายอุกกาบาตเนี่ยจะซัดเอาให้ ก็เดี๋ยวต้องดูอ่ะนี่มาแล้วยอดเหล็กเพชรนี่ก็ตรวจร่างกายเลย
นะคะหลังจากนั้นนั่งเสร็จก็จะถ่ายรูปทีละคนนะคะ
ตรวจร่างกายเลย นี่ครับยอดเหล็กเพชรครับ
ที่กำลังจะถ่ายนั่งเป็น
อ่ะจะ200แล้ว ยอดเหล็กเพชรนี่น่าจะ101ใช่ไหมนัก
ครับผม
101อำเภออะไร
สุวรรณภูมิ
อำเภอสุวรรณภูมิครับนักชกจาก101ครับ วันนี้นี่ก็ถือว่าชกในถิ่นอีสานแต่ เป็นวันนี้มาอีสานใต้มาบุรีรัมย์นี่เป็นอีสานใต้จาก101มาบุรีรัมย์ก็ ไม่ไกลมากแต่เจ้าแน็กนี่ซ้อมอยู่ทีเด็ด99วันนี้มีพี่มนใต้ครับพี่มนใต้นี่คุมมาเลย เมื่อวานนี้ก็เจอแล้วแน็กนี่ก็ถือว่าเป็นนักชกที่เมื่อวานนี่ถึงสนามตรวจเนี่ยค่อนข้างจะเร็วเลยคนแรกๆเลย สู้แสงมณีหน่อยครับ แต่พอแก้วไปวิ่งอยู่เดี๋ยวให้ไปดูแต่พอแก้ววิ่งแสงมณีก็ทำเอกสารก็ถือว่ารอแล้ว นี่ครับทีมงานของทอแต่น้อยครับนี่พี่โมเสสอ่ะยังไงบ้างพี่ไฟนี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นสายเลือดใหม่ครับวันนี้ก็มาคุมมวยเลย
ครับ ครับ
ความมั่นใจครับพี่
มั่นใจมาก
ช่อฟ้า
มั่นใจมากครับ
เมื่อวานนี้ผมไปแอบถามผมประตักมาเขาบอกว่าเขาจะต่อยในเกมที่ไม่ได้เดินแรกเท่าไหร่
ครับ
เหมือนช่อฟ้านี่พี่วางเกมอะไรบ้างไฟนี้
ก็ บีบเขาครับรอน้องมันจะหนีเยอะ
ก็ช่อฟ้าในสไตล์ของช่อฟ้าครับเขาบอกว่าเป็นคนบุรีรัมย์
ครับ บุรีรัมย์ครับ
ช่อฟ้าอยู่อำเภออะไรครับ
เบอร์นางรองครับ
อำเภอนางรองก็ใกล้ๆเลย ครับฝากแฟนคลับค่ายมวยต่อแต่น้อยหน่อยครับวันนี้ที่ตามเชียร์ช่อฟ้าอยู่พี่
ก็ฝากติดตามนะครับคู่แรกครับ
เปิดหัวเลยนะ
เปิดหัวครับรับรองเดือดแน่นอน
ครับผมนี่ครับ
ครับ ผมว่า
บอกว่าทีมงานครับ คนดูแลมวยครับ ช่อฟ้านี่จากนางรองครับก็ถือว่าใกล้ๆเลย วันนี้น่าจะมีแฟนคลับติดตามอยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูแสงมณีกับตะเภาแก้วตามกันมาเยอะเลยเป็นอีกหนึ่งคู่ครับ200 ท่านแล้ว200 ท่านแล้วเอาไป300ไปขึ้นมาทีละ100เลย เดี๋ยวไปดูแสงมณีตะเภาแก้ว เขาต้องบอกว่าลดน้ำหนักครับตะเภาแก้วนี่ก็นิดหน่อยเกินนิดหน่อยก็เมื่อวานน้ำหนักก็เกินกันอยู่คนละไม่กี่ขีด แล้วตอนเช้านี่ก็มาเกินนิดๆสอบกันแล้วชั่งจริง 6:45 ตอนนี้ยังไม่จริงยังไม่ชั่งจริงเป็นการทดสอบน้ำหนักกันแล้วก็ตรวจร่างกาย ขอตัวชอบเบื้องต้น เดี๋ยวชั่งน้ำหนักเสร็จเดี๋ยวบอกกัน5คู่แรกนี่บอกยากเลยครับเพราะว่าแต่ละคนนี่ ก็เป็นสุดยอดฝีมือ ระดับแนวหน้าของประเทศนะฮะ5คู่แรกนี่ก็ถือว่า นักชกเงินแสน เปิดหัวมาก็ช่อฟ้าแล้ววันนี้ คู่เสกสรรกับธนัญชัยหน่อยครับได้ดูทุกคู่ผมการันตีเลย5คู่เดี๋ยวได้ดูหมดเลยเพราะว่ามีถ่ายรูปมีกิจกรรม ทุกคู่ อากาศหนาวอากาศหนาวเลยครับบุรีรัมย์นี่ แสงมณีชอบแสงมณีตะเภาแก้ว เดี๋ยวมาดูเจอใครวิ่งเดี๋ยวตรงนี้ก็ถือว่า
เนี่ยมันซ้อมไปซ้อมมาน้ำหนักมันเหลือผม น้ำหนักมันนิดเดียวนะไอ้บอล
น้ำหนักไปวิ่งอยู่น้ำหนักไปวิ่งอยู่ กำลังไปวิ่งเดี๋ยว มันยังไม่ซ้อมยังไม่ต่อยจริงครับ เสร็จแล้วครับผม ยังไม่ชั่งนะฮะยังไม่ชั่งยังไม่ชั่งจริงไม่ต้องกลัวยังไงได้ดูทุกคนยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จถ้าที่นี่ยังไม่เสร็จ นักมวยนี่เขาจะนัดถ่ายรูปกันด้วย เมื่อวานนี้ก็มีแถลงข่าว200 ท่านแล้ว ช่อฟ้าคมปตักพิกัด132แสงมณีตะเภาแก้ว141เพชรดำเหนือธรณีพิกัด135แล้วก็กุหลาบดำชิงแชมป์140กับทางด้านของยอดเหล็กเพชรแล้วก็เสกสรรธนัญชัยภาคที่7พิกัด139ก็ถือว่า เล็กสุด132ช่วงแรก ส่วนรายการที่2นี่เป็นของกลุ่มพลังใหม่ศึกสอสมหมายบวกสอธนพลบวก KTM รายการใหญ่รายการใหญ่ อากาศหนาวเลยครับ ช่อฟ้าน้ำหนัก มาตามพิกัดเลย ช่อฟ้านี่น้ำหนักพอดีเลยนี่คมประตักมาแล้ว คมประตักสอบไปยังไม่รู้เดี๋ยวไปถามสอบไปแล้วแหละเมื่อกี้สอบไปแล้ว คมประตักสอบไปเมื่อกี้เท่าไหร่น้อง น้ำหนักเท่าไหร่สอบไปเมื่อกี้ พอดีเลย กับช่อฟ้าน้ำหนักคมประตักช่อฟ้านี่น่าจะเป็นคู่แรกๆเลยที่ว่าไม่มีปัญหาที่ผ่านพิกัด สอบไปพอดี อันนี้ก็เป็นการถ่าย ทีละคนต้องเอาไปทำกราฟิกตอนเย็นแหละฮะ ถ่ายรูปไว้เอาไปใช้ ในการ ทำกราฟิกเข้ารายการ
ที่เดียวกัน
อ่ะ
ที่เดียวกันกับเราถ่ายรูปเนี่ย ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม
เข้ามาแล้วก็ทักทายครับทักทายกัน คมประตักช่อฟ้าไม่น่าจะมีปัญหาน้ำหนักนี่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี่ผมก็ไปแอบสัมภาษณ์น้องมา บอกว่า พอดีพอดี พี่เล็กมีปัญหาไหมน้ำหนัก
ไม่มีครับ
เกินไหม
อ่อนเลย
ผมมาบุรีรัมย์เนี่ยผมปล่อยชกเลยนะ2 เดือนเนี่ยเกินมาเลย
น้ำหนักอ่อนเลย
มาบุรีรัมย์2 เดือนน้ำหนักเกินเลย
เขาก็ตังค์หลังใช้ได้เลย
คุณประตักตั้งได้เลยจ้ะ
คมประตักครับคมประตักรอช่าง ผู้แสงมณีช่างยังไม่ช่างจริงครับพี่ยังไม่ช่างจริงเดี๋ยวก็มาช่างครับยังมาช่างยังไม่มีการช่างจริงคู่แรกเพิ่งช่าง ช่างตามใบรายชื่อคู่แรกเพิ่งช่าง ตอนนี้คมประตักขึ้นตาช่างอยู่ คมประตักขึ้นตาช่างอยู่ ก็ช่างแบบมวยโลกฮะ คมประตักผ่านนะฮะคมประตักนี่ผ่านตาช่างแล้ว
กางเกง
เดี๋ยวพูดคุยกันพูดคุยคมประตักกัน แสงมณียังไม่ช่างครับยังไม่ช่างแสงมณีเราแก้ยังไม่ช่างจริง ก็เพิ่งเปิดแต่ช่างครั้งแรก คมประตักผ่านแล้ว เดี๋ยวไปแต่งเกงถ่ายรูป จริงน่ามีสัก2 อันนะ ไม่มีอันเล็กสักอันนะ
มาทับกัน
พี่เล็กชอบใครบ้างเนี่ย
ยัง
พี่ชอบใครบ้างครับ
ไม่รู้เลยครับ
ตอนนี้พี่เล็กบอกขอข้าวต้มก่อนข้าวต้มกับโอนตินร้อนๆ True for you มีเหมือนเดิมรังขาวชนก้าวหน้าอ่ะเวลาเดิมรอได้เลยมีเหมือนเดิม True for you มีเหมือนเดิม รังขาวก้าวหน้าคู่เอกนำรายการเลยมวยมันวันศุกร์มีเหมือนเดิม อ่ะเพชรสมจิตเมื่อวานก็พูดคุยอยู่
หมู
เพชรสมจิตเพชรสมจิต
หมู
เพชรสมจิตบอกว่า จะดีไม่ดีก็ต้องรอดูกันเพราะร่างกายหยุดมานานร่างกายหยุดมานาน
เสียแล้ว
<laughs> เพชรสมจิตอ่ะทีเดียวก็มาแล้วทีมงานของ เพชรดำ แบทแมนนี่เมื่อคืนนี้ก็เต็มโลกโซเชียลไปหน่อยเลย มาแล้วมาแล้วเพชรดำมาแล้ว เพชรดำกับเหนือธรณีมาแล้ว
เดี๋ยวเก่ง เดี๋ยวถ่ายรูปคู่แป๊บนึง เอาเก่ง
อ่ะ
ทำท่าหน่อยท่าที่ค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้เลยท่าอย่างนี้เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
นี่ครับ ทางด้านของช่อฟ้าร่างกายดีมากครับ
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนเปลี่ยนท่าหน่อยเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า
ช่อฟ้าเจอคมปตักเดี๋ยวผมขอเสียบแบตก่อน
โอเคเรียบร้อย ได้